โอ้โห <laughs> โอ้ย เก็บเผื่อญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับ นะครับ ลูกมันจะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ พอเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ โยมโละนะครับ โละต้นเงาะออกแล้วก็จะ ผู้ต้นนั้นคือดกหายแต่หือ พุ้นต้นเดียวเห็นอยู่พุ้นยังดกคักนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้วัดพิษโสภารามนะครับ มาเก็บไปนะครับ แล้วก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ โยมเขาก็เลยนะครับ บอกว่าพละกำลังที่จะเก็บนั้นไม่มีนะครับ แต่ว่ามีต้นไม้ แล้วก็มีลูกเงาะนะครับ ให้เก็บนะครับ ขอพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะ มาเก็บผลไม้นะครับ ไปถวายคณะสงฆ์นะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คุณพ่อสมร คชกรนะครับ ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมาช่วยนะครับ ช่างเจียระไนพลอยนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนอาชีพนะครับ มาเก็บเงาะนะครับ นี่แหละเนี่ย ทีมงานทั้งหมดนั่น เจ้าของบริษัทนะ เจียระไนพลอยนะครับ ทิดหลางกับคู่บารมีก็กำลังเดินทางมานะครับ เด้อ จับดีๆ เด้อหลวงปู่บุญช่วยเด้อ ผมบ่รับผ้าเด้อ <laughs> เด้อนะครับ โยมจะเปลี่ยนจากสวนเงาะนะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับ ก็เลยต้องการจะโละออก เสียดายนะครับ ถ้ามีรถ 10 ล้อมาสักคันนะครับ นำเอาไม้ไปทำฟืน เผาถ่านเลยจะดีนะครับเนี่ย นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มันสิเผาถ่านดีบ่ครับต้นมันนี่ แต่เสียดายเนาะ
ถ่านดี
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิเผาถิ่มเด้อ คันบ่มีผู้ใดเอาไปเฮ็ดถ่านว่าซั่น โอ้ย
ลิ้นจี่เงาะนี่ถ่านดี
เป็นไม้เนื้อดีแม่นบ่ครับ เด้อนะครับ
โอ้ย อะไรนี่
ลูกมันแล้วครับ นี่โลนเต็มพื้นเลย มันมีหลายรุ่นมั้งนะครับ
โยไปเพิ่งว่าต่อ
เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ รุ่นสุดท้ายก่อนที่โยมเขาจะโค่นต้นมันออกแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับ นี่นะครับนี่ ร้านจิวเวลรี่นะครับ เจียระไนพลอยนะครับ มาเก็บผลไม้นะครับ เปลี่ยนอาชีพนะครับ วันนี้ วันนี้เปลี่ยนอาชีพเนาะ คุณพ่อสมรพร้อมด้วยทีมงานนะครับ เด้อ อยู่นำกันเบิดซุ นี่อยู่ร้านเดียวกันเลยบ่นี่ โอ้ ทำงานด้วยกันนะครับ เจียระไนพลอยนะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนนะครับ มาทำเก็บผลไม้นะครับ โอ้ย ผมเห็นคนยโสคือกันเด้ครับ คนยโสคือกันว่า <laughs> คุยได้ว่าอยู่ยโสด้วยกันนะครับ
นี่ก็ยโสนี่
แต่ว่าทางพาอย่าเอามาทางนี้เด้อ เคยไปฉันอยู่บ้านเพิ่นอยู่แต่มาใหม่ๆ หูได้แต่ข้าวตะกี้ นี่นะครับ หลวงพ่อวีรภาพนะครับ โอ้ย เด้อ มันไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ นึกว่าจะมาเก็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาเลย มันไม่ใช่นะครับ เด้อ เป็นต้นที่โยมจะโค่นแล้วนะครับ ต้นที่โยมจะโค่นออกนะครับ พระอาจารย์อธิเทพนะครับ กับพระอาจารย์นโมนะครับ มือไวมากเลยนะครับ ปั๊บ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 เลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ มันสิได้ฮ้อนง่ายเพิ่นพร้อมที่นี่เนาะ แม่นบ่ครับนี่อาจารย์พระครู มันสิได้ฮ้อนง่ายเพิ่นพร้อมบ่เนาะนี่ฮะ
แม่นมาทอดงานอันเนี้ย โอ้ย
เนาะ มันต้องฮ้อนนำ จะพี่ตะเบิ่งเนาะครับเนาะ
แม่น
ฟันซื่อๆ แล้ว โอ้ย
มาเฮ็ดเอาอยู่เอายาไว้ เฮ็ดเอาอยู่เทียบเพิ่นเฮ็ดงานแบบ
ผมเหลียวเบิ่งมันแบบไว้ซื่อๆ นี่
เออ แม่น
เสียดายบ่ได้เอาผ้ามาได้หลายดวงเนาะครับเนาะ ซอยกันเนาะ นะครับ นะครับ ถ้ารู้ว่าต้องใช้พร้าเยอะนะครับ ใครมีพร้าก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับเนี่ย
โยมนะว่าจะเอาเลื่อยยนต์มา
อุ่นเดียว <laughs> โอ้ย สาธุ มันสิปั๊มต้นได้นี่เนาะ เด้อนะครับ ลูกมันเยอะอยู่แต่มันอยู่สูงนะครับ โยมเขาจะเอาต้นมันออกนะครับ คุณแม่น้ำอบนะครับ จะเปลี่ยนจากสวนเงาะเป็นสวนทุเรียนนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ญาติโยมทางบ้านไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะยายวิงนี่ไม่เป็นลมนะครับ มีแต่คนถ่ายภาพเท่านั้นที่จะเป็นลมนะครับ <laughs> ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชีวิตชาวสวนนะครับ ทำงานตากลมตากฝนนะครับ นี่นะครับ เด้อ <laughs> นะครับ ยังมีอารมณ์ขันได้อยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่า โอ้ นะครับ โชคดีนะครับ โทรศัพท์เป็นโทรศัพท์รุ่นกันน้ำไม่ออกนะครับ ก็เลย <laughs> ถ่ายได้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ ใครจะเป็นเจ้าภาพโทรศัพท์ให้ใหม่ก็นะครับ เป็นเจ้าภาพให้ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้คงใช้วันนี้คงเสียแล้วนะครับ เด้อนะครับ กันน้ำออกนะครับ ว้าย เขาบอกว่าโทรศัพท์ของคุณใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับ โชคดีนะครับ มีแต่พระหนุ่มนะครับ โยมก็หนุ่มนะครับ มาช่วยงานกันก็เลยสู้ได้นะครับ ถึงแดดจะร้อน ฟ้าจะแรงนะครับ <laughs> แสงแดดจะแรงนะครับ แต่วันนี้ภาคบ่ายนี่ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ
ฟ้าผ่าอยู่แถวหูนี่ครับ
<laughs> ถ้าโทษก็โทษหลวงพ่อนี่นะครับ หลวงปู่นี่นะครับ เอาฝนมาด้วยนะครับ เอาฟ้ามาด้วยนะครับ เด้อ หลวงปู่บุญช่วยนี่นะครับ เอาฟ้าเอาฝนมาด้วยนะครับ ไปบิณฑบาตก็เปียกปอนมาแล้วนะครับ มาเก็บผลไม้ก็ยังเปียกอีกนะครับ หรือแต่เหมือนก็โทษพระอาทิเทพนี่นะครับ โอ้ย เด้อนะครับ สงสัยกลัวครูบาอาจารย์จะร้อนนะครับ ทำงานร้อนในภาคบ่ายนะครับ ก็เลยฝนฟ้าชลทาโปรยปรายลงมานะครับ ให้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะครับ แผนกฟันนะครับ นู่นนะครับ ฟันตั้งแต่เช้านู่นนะครับ จนถึงบ่ายนะครับ นะครับ โชคดีเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ ต้นเงาะนี่นะครับ โยมเขาจะนำออกแล้วนะครับ ต่อไปจะได้เป็นทุเรียนนะครับ เอามาโลดครับ ผมสักยันต์ไว้อยู่ โอ้ยนะครับ ไม่ได้สักยันต์อะไรไว้นะครับ
มันไม่โดนที่สัก
<laughs> เด้อนะครับ อยากนำผลไม้นะครับ นี่นะครับ ที่เก็บไปถวายครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อย่าได้ทิ้งเด้อนะครับ ผู้ใดใครก็ตามฉันนะครับ เปลือกมันก็จงเอาไว้เป็นด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ายากเหลือเกินกว่าจะได้ไปนะครับ
ต้นนี้งามครับอาจารย์
ใส่ โอ้ นะครับ
หน่วยใหญ่สมบูรณ์
นี่ละจะว่าอด ดึงกล้องออกมาบ่ได้เปียกปานใดก็มาถ่ายนะ ฝนก็ตกนะครับ ลูกมันก็สวยนะครับ เด้อนะครับ
มีทั้งฝนทั้งแดด
มีทั้งฝน
ต้นนี้มดไม่มี
มดไม่มีเนาะ มีแต่ฝนเนาะ
แตนมีสองรวงครับ แตน
นะครับ
เจ้าที่
ชีวิตนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคนะครับ ห่วย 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 บ่ทันมียันต์นำเพิ่นเด้อ <laughs> ตาหลังก็ไม่มีนะครับ
มันสิมองว่าสัง
โอ้ย <laughs> นะครับ อยากให้นะ ผู้ที่ไม่มานะครับ มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศด้วยนะครับ มาเก็บผลไม้ ใช่ว่าจะมีแต่บทสนุกอย่างเดียวนะครับ <laughs> บทเปียกปอนหนาวเหน็บก็มีนะครับ โอ้ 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 <laughs> ห้ามพากล้องล้มนะครับ นี่นะครับ นี่ เวลาโค่นลงมาแล้วลูกมันจะมาแบบนี้นะครับ นี่ เด้อ โดนฝนด้วยนะครับ นี่ พ่อใหญ่จันดีนะครับ หนุ่มรูปหล่อของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พ่อใหญ่ชัยไม่รู้ไปไหนแล้วกับพ่อใหญ่วิ่งนะครับ
พ่อใหญ่วิ่งกับพ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่นี่เป็นนกกดเอาใบกล้วยให้งมสุก
โอ้ หนาวนะครับ คนแก่หนาวนะครับ หนีฝนแล้วนะครับ เหลือไว้เฉพาะคนหนุ่มนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตากล้องนี่หนีไม่ได้นะครับ จับภาพอยู่ตลอดเวลานะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชีวิตชาวสวนนะครับ นี่นะครับ เด้อนะครับ ใครไปซื้อผลไม้อย่าไปต่อนะครับ กว่าโยมเขาจะได้นะครับ ผลไม้นะครับเนี่ย นะครับ ฉีดยาฆ่าแมลงบ่หรือยาบำรุงต้นนี่เหรอ แมลงด้วยบำรุงด้วยเนาะ ต้นทุเรียนนะครับ ปีหนึ่งฉีดกี่ครั้งเนี่ย
หลายอยู่ค่ะ
หลายอยู่เนาะ นะครับ ใช้สายยางนะครับ ฉีดนะครับ บำรุงหรือยาฆ่าแมลงนี่
สองอย่างเลย
นี่เจ้าของสวนบ่นี่
ค่ะ
เด้อนะครับ นี่เจ้าของสวนตัวจริงนะครับ นะครับ วันนี้มีโอกาสโชคดีนะครับ ถ่ายภาพสวนทุเรียนพร้อมกับภูเขา เอิ้นว่าภูหยังนี่เหรอ เรียกว่าภูอะไรเนี่ย
เขา
เขาตะเคียนทองนะครับ วันนี้มาเจอเจ้าของสวนตัวจริงนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยม คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ แต่ว่ากลิ่นยาฆ่าแมลงรู้สึกว่าจะรุนแรงเหลือเกิน มันอยู่ดนปานใดกลิ่นนี่ เป็นวันสองวันนั่นบ่
ต้องเหม็นนะคะ ถ้ามันไม่เหม็นเราก็จะสูดไปเยอะ
โอ้
เซฟตัวเองเพราะมันเหม็น
เด้อนะครับ ถ่ายไม่นานนะครับ จะได้รีบไปแล้วเด้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ผู้ใดใครก็ตามไปซื้อทุเรียนจะไปต่อนะครับ แพงแค่ไหนก็ซื้อนะครับ กว่าจะได้มานะครับ เด้อ เพิ่งจะรู้นะครับ ชีวิตชาวสวนนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ นะครับ แต่ว่ากำไรเยอะนะครับ เด้อ ปีละหลายล้านนะครับ บางสวนนี่ 30 ล้านนะครับ เด้อ แต่ว่าลงทุนก็เยอะนะครับ กว่าจะได้นะครับ นี่นะครับเนี่ย วันนี้โชคดีนะครับ มาช่วยกันเก็บผลไม้เพื่อไปถวายคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คุณแม่เสนอ คุณแม่น้ำอบนะครับ อาราธนาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาช่วยเก็บผลไม้นะครับ นำรถหกล้อนะครับ มาบรรทุกเลยนะครับ แต่ได้นิดเดียวนะครับ เนื่องจากพละกำลังเรี่ยวแรงของคณะสงฆ์นะครับ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ พระอธิเทพนะครับ พลังดีเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ เฉยเลย ไม่หนักเลยนะครับ
โอ้ย อย่าไปหานะครับ
สามสี่ถังนี่เดินได้เฉยนะครับ กับผมนี่แค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็จะเป็นลมแล้วนะครับ โอ้ แข็งแรงดีเหลือเกินนะครับ เดินตัวตรงดิ่งเลยนะครับเนี่ย โอ้ นะครับ มีแต่ทีมงานคนแข็งแรงทั้งนั้นนะครับ ยกเว้น <laughs> รูปที่ถ่ายถือโทรศัพท์นะครับ โอ้ ห้ามสะดุดล้มเด้อนี่เด้อ โอ้ นะครับ เพิ่งจะรู้นะครับ กว่าจะได้เจอเงาะนี่มันลำบากยากแค้นขนาดนี้นะครับ เด้อ ฝากไปถึงญาติโยมนะครับ <laughs> ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> นะครับ ก่อนจะเจอของหวานนี่มันต้องเจอของเปรี้ยวของเค็มก่อนนะครับ พระอาจารย์วีรพาสนะครับ ฟันนะครับ ต้นไม้อยู่โน่นนะครับ สงสัยเป็นอาชีพมือปราบมาก่อนนะครับ ฟันสนั่นเลยนะครับ โอ้ ของแท้นะครับเนี่ย โอ้ย อาจารย์วีรพาสจริงๆ นะครับ อายุท่านก็ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงนี่ต่างกันเหลือเกินนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ ใส่ ซื้อได้แตน เฮ้อ ตัวน้อยบ่ มันมีคาถาไล่แตนอยู่เด้ นะครับ มีแตนนะครับ นะครับ ห้ามตอดริมฝีปากกับตอดขุมตาเด้อ เพราะมันจะบวม <laughs> บวมใหญ่เป็นพิเศษนะครับ นะครับ ช้างเสือว่าร้ายยังสู้แตนไม่ได้นะครับ เด้อนะครับ เดี๋ยวมาเรียนคาถาก่อนนะครับ มีคาถาอยู่นะครับ ลงมาเรียนคาถาก่อนนะครับ เอา เดี๋ยวจะให้คาถาไล่แตนนะครับ อัคคีอัคคัง อัคโคอัคคังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า <coughs> ขออนุญาตถ่ายภาพวิวนะครับ มีภูเขาอยู่รอบๆ นะครับนี่ ที่อยู่นี่สูงกว่าโน้นอีกนะครับ นี่นะครับ ตรงที่สวนเงาะนะครับนี่ ตอดพี่ศพแล้ว บอกว่าแล้ว บอกว่าแล้วให้หลับตาไว้ ยังมันมาตอดว่าซั่น โอ้ย นะครับ นะครับ มีกระทั่งแตนนะครับ เจ้าของที่นะครับ โอ้ นะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาช่วยงานกันนะครับ เวลาพูดนี่มันสนุกนะครับ แต่ว่าเอาจริงไม่สนุกเด้อนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผู้มาให้กำลังใจก็มีนะครับ โอ้ มีแต่รุ่น 40 กว่าขึ้นไป 40 อัพนะครับ <laughs> ขึ้นบนต้นไม้นะครับ <laughs> รุ่น 20 อัพนี่อยู่ข้างล่างนะครับ
รุ่น 40 ยังแจ๋ว
40 ยังแจ๋วบ่ เด้อนะครับ พระอาจารย์วีรพาสนะครับ ไปลองมาแล้วนะครับ แตนตอดไม่เจ็บนะครับ ท่านว่านะครับ นิดเดียวนะครับ จิบจิบนะครับ <laughs> จิบจิบนะครับ แตนนะครับ แตนตอดก็ไม่ว่านะครับ ขอเพียงนำพาผลไม้ไปถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ห่วย อย่าไปเล่นกับกิ้งกือ เห็นมีลายมันก็กัดได้เด้อ เด้อนะครับ นี่นะครับนี่ วิวสวยเลยนะครับ ขึ้นมาบนต้นเงาะนี่นะครับ ไม่มีทุ่งนาเลยนะครับ ถ่ายไปไหนไม่มีทุ่งนาเลยนะครับ ส่วนมากก็จะมีตั้งแต่ป่าทุเรียนนะครับ เด้อ เอาเก็บภาพไปฝากญาติโยม คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับนี่ แค่เดินขึ้นมาบนเนินเฉยๆนี่ก็หมดแรงแล้วนะครับ เด้อ ภารกิจนะครับ วันนี้เป็นภารกิจวันสุดท้ายแห่งการเก็บผลไม้นะครับ ยังไม่ได้เดินทางกลับนะครับ พักอยู่ที่สวน ห่วย สวนธรรมสำราญลมนะครับ หนึ่งคืนนะครับ ตอนตี 4 ก็จะออกเดินทางนะครับ จากนั้นก็ไปที่โป่งน้ำร้อนนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ไปฉลองศรัทธาญาติโยมที่นั่นนะครับ กราบอาราธนาพระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานี่นะครับ ไปนะครับ มีที่แวะอยู่สองที่นะครับ ญาติโยมบอกว่ามาถึงแล้วก็อยากให้ไปแวะนะครับ นานๆจะมีโอกาสนะครับ เด้อ พระอาจารย์พระครูก็เมตตานะครับ ก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ กว่าจะถึงวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ นะครับ เจ้าของสวนนะครับ จะโชว์ฝีมือนะครับ การเก็บผลไม้เองนะครับ นี่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ เด้อ คุณแม่เสนอนะครับ กับคุณโยมวิชุนะครับเนี่ย ปลูกมากี่ปีแล้วสวนตรงนี้เนี่ย
30 กว่าแล้ว
30 กว่า มาดูแลตลอดอยู่บ่เนี่ย
ตลอดจ้ะ
โอ้ ปลูกหลายอย่าง ตรงนี้ไม่เน้นทุเรียนนะตรงนี้เนาะ
ไม่เน้นอะ เน้นต้นไม้ เน้นอะไร
อ๋อ ต้นตะเคียนนี่ก็ปลูกเองบ่ตะเคียนนี่
ปลูกเองจ้ะ ต้นไม้นี่ต้นยางต้นอะไรนี่ปลูกเอง
ทั้งต้นยางต้นตะเคียนนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ เป็นสวนป่า
ผสม
กี่ไร่ละตรงนี้เนี่ย
3 ไร่กว่า
3 ไร่กว่าๆนะครับ แต่เป็นพื้นราบนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆเด้อ มังคุดนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละลูกนะครับเนี่ย ตอนฉันละฉันหลายลูกเลยนะครับ <laughs> แต่ก่อนเก็บนี่ไม่ใช่เก็บง่ายๆนะครับ
ฉันก็แซ่บๆ
นะครับ เพิ่งจะรู้นะครับ ว่าเก็บอย่างนี้นะครับ นี่เจ้าของสวนมาเก็บเองเลยนะครับเนี่ย
แพงนะ อันนี้ก็ว่า โอ้ แพง
<laughs> นะครับ อย่าไปต่อเด้อนะครับ เวลาซื้อนะครับ 3 กิโล 100 ก็อย่าไปต่อนะครับ 4 โล 100 ได้ไหมนะครับ พอ 4 โล 100 ได้แล้วก็อันไหนที่จะแถมเนี่ยก็จะมีอีกนะครับ <laughs> เด้อนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย ก็จะได้นะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ เจ้าของสวนนะครับ พละกำลังที่จะเก็บไม่เยอะก็เลยอาราธนานะครับ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาช่วยกันเก็บนะครับ แล้วก็โยมจากจันทบุรีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาช่วยกันเก็บอีกนะครับ แล้วก็ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ได้อยู่แต่โรงครัวอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ กำลังแต่งภาพอยู่นะครับนี่ <laughs> นะครับ เผลอไม่ได้นะครับ มือกล้องหันกล้องไปหาตลอดนะครับ นี่จัดที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้ จุได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย เฮ็ดจังได๋คือเอาไปเข้าไปในได้นี่เหรอ
โอ้ย ใหม่ครับ
จัดใหม่เนาะ เด้อนะครับ นี่นะครับ
เป็นแม่นผู้เด้
นี่อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของโยมหนุ่มๆนี่นะครับเนี่ย <laughs> ช่วยจัดให้นะครับเนี่ย เมื่อตะกี้นี่มันมาถึงนี่นะ เด้อนะครับ ตอนนี้มีที่ให้เยอะแล้วนะครับ ใครจะบริจาคทุเรียนหรือถวายทุเรียนสัก 300 400 กิโลได้นะครับเนี่ย ลองกองมาแล้วนะครับ เด้อนะครับ พระนะโมนะครับ นี่นะครับ นี่ลองกองนะครับ สวนคุณแม่เสนอคุณโยมวิชุนะครับ นี่นะครับ นี่โยมทองธนพลนะครับ เด้อบอสุกนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับนี่
บ่เข้าบ่แม่น
บ่แม่นนางเฮาตีนี่ตี สิได้ถ่ายออกเนาะ
ใช่
โอ้
ร่างไว้ก็ถ่ายไง
ตัวใต้นั่น
เอาขึ้นมาก่อนเลยตัวนี้แม่นของ
แม่ตัวนั้น
ของตัวใดสุมัง ของเฮาตี โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ มัน นะครับ ผู้บริหารจัดการอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย จะวางไว้ตรงไหนนะครับ ว้าย คือเฮ็ดซะจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะ มีหลักฐานแล้วนะครับ เนี่ย กำลังชมอยู่นะครับ ผู้บริหารจัดการ มือคือสั่นเด้อเนาะนี่เนาะ
เขาก็ไปบัด
ได้เวลา
เด้อ ได้เวลาเนาะ นี่นะครับ นี่ช่วยกันนะครับ นำไปเยอะๆ ไปถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ช่วยลดภาระทางกัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ถ้าได้เยอะจริงๆ นะครับ วัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะได้ถวายด้วยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาว่านะครับ ตั้งอกตั้งใจไว้นะครับ นะครับ ไปถึงวัดแล้วจะมีพิเศษหลายอย่างอยู่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สวนมังคุดนะครับ ของคุณโยมเสนอ คุณโยมวิชุนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงนะครับ มาขึ้นเองเลยนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ใช่มาเจียระไนพลอยนะครับ นี่ จิตหลังนะครับ โอ้ โยมทองธนพลนะครับ แม่นเว้าถืกอยู่บ่หือนี่หือ ทองธนพลนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย โอ้ นะครับ โยมเขาบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ เพราะต้นมันลื่นนะครับ เด้อนะครับ ไม่รู้แม่บ้านจะมาดูด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ย <laughs> นะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ โยมพ่อสมรนะครับ นี่ก็มาให้ความรู้กับครูบาอาจารย์นะครับ ถ้าอยากอร่อยให้ฉันลูกเขียวๆ นะครับ ท่านบอกว่านะครับ <laughs> พระอาจารย์อติเทพนะครับ โอ้ เป็นแต่มีฮังมดแดงเนาะนี่เนาะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกนะครับเนี่ย
มดแดงอยู่บ่เท่าไหร่นะครับ
มีแตนอยู่บ่
แต่ต้นฉีดยาบ่มีหรอก
โอ้ นี่บ่ได้ฉีดติ
แต่ถ้าชุดนี่ก็บ่มีครับ มันคือ
สวนใหญ่พอสมควรนะครับ นี่นะครับ เด้อ แต่มันไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะครับ ไม่ใช่จะมากอบโกยเอาเลยนะครับ ยากพอสมควรนะครับ นี่นะครับ ทีมงานนะครับ นะครับ ทีมงานเก็บผลไม้หนุ่มรูปหล่อนะครับ นี่นะครับ กำลังช่วยกันนะครับ เก็บลองกอง เก็บมังคุดนะครับ มีดนตรีมากล่อมด้วยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ฟังเสียงดนตรีแล้วคล้ายๆ ว่าจะเป็นคนอีสานทั้งนั้นนะครับเนี่ย <laughs> ลองกองนะครับ ของคุณโยมวิชุนะครับ คุณแม่เสนอนะครับ ต้องการที่จะนำไปถวายคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แต่ว่าโยมเขาไม่มีพละกำลังที่จะมาเก็บนะครับ ก็เลยให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งญาติโยมนะครับ ที่อยู่ตะเคียนทองเอาที่อยู่จังหวัดจันทบุรีนี้นะครับ มาช่วยกันเก็บนะครับ ทีมงานของทิศหลังคุณพ่อสมรนะครับ โยมทองธนพลนี่นะครับ มาช่วยกันเก็บนะครับนี่ นะครับ แต่ว่าจะพิเศษนะครับ ทีมงานตรงนี้มีเสียงหมอลำด้วยนะครับ สังเกตจะเป็นหมอลำซิ่งนะครับเนี่ย เด้อลองกล้องนะครับ นี่นะครับนี่ ฝนก็เป็นใจเหลือเกินนะครับ กลัวแต่ครูบาอาจารย์จะร้อนนะครับ ตกมาตลอดทั้งวันเลยนะครับ นะครับ โยมเขามีเครื่องทำความร้อนอยู่นะครับ <laughs> โยมพ่อสมรนะครับ นะครับเจ้าของสวนนะครับ จะโชว์ฝีมือนะครับ การเก็บผลไม้เองนะครับ นี่ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ เด้อคุณแม่เสนอนะครับ กับคุณโยมวิชุนะครับเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วสวนตรงนี้เนี่ย
30 กว่าแล้ว
30 กว่ามาดูแลตลอดอยู่บนนี้
ตลอดจ้ะ
โอ้ ปลูกหลายอย่างตรงนี้ไม่เน้นทุเรียนเนาะตรงนี้เนาะ
ไม่เน้นอ่ะเน้นต้นไม้เน้นอะไร
โอ้ ต้นตะเคียนนี่ก็ปลูกเองบ่ตะเคียนนี่
ต้นไม้มีต้นยางต้นอะไรนี่ปลูกเอง
ทั้งต้นยางต้นตะเคียนนะครับ หลายอย่างมากประการนะครับ เป็นสวนป่า กี่ไร่ละตรงนี้เนี่ย
3 ไร่กว่า
3 ไร่กว่าๆนะครับ แต่เป็นพื้นราบนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อมังคุดนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละลูกนะครับเนี่ย ตอนฉันละฉันหลายลูกเลยนะครับ <laughs> แต่ก่อนเก็บนี่ไม่ใช่เก็บง่าย ๆนะครับ นะครับ เพิ่งจะรู้นะครับ ว่าเก็บอย่างนี้นะครับ นี่เจ้าของสวนมาเก็บเองเลยนะครับเนี่ย
แพงนะอันนี้ก็ว่าโอ้แพง
<laughs> นะครับอย่าไปต่อเด้อนะครับ เวลาซื้อนะครับ3 กิโล 100ก็อย่าไปต่อนะครับ4 โล 100ได้ไหมนะครับ พอ4 โล 100ได้แล้วก็อันไหนที่จะแถมเนี่ยก็จะมีอีกนะครับ <laughs> เด้อนะไม่ใช่ง่าย ๆ นะครับเนี่ย ก็จะได้นะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ เจ้าของสวนนะครับ พละกำลังที่จะเก็บไม่เยอะก็เลยอาราธนานะครับ พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาช่วยกันเก็บนะครับ แล้วก็โยมจากจันทบุรีนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาช่วยกันเก็บอีกนะครับ แล้วก็ญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ได้อยู่แต่โรงครัวอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับกำลังแต่งภาพอยู่นะครับนี่ <laughs> นะครับ เผลอไม่ได้นะครับ มือกล้องหันกล้องไปหาตลอดนะครับ นี่จัดที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย โอ้ จุได้เยอะแล้วนะครับเนี่ย เฮ็ดจั่งใดคือเอาไปเข้าไปในได้นี่เหรอ
โอ้ย
ใหม่ครับ
จัดใหม่เนาะ เด้อนะครับ นี่นะครับ
เป็นแม่นผู้นี้
นี่อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของโยมหนุ่มๆ นี่นะครับเนี่ย <laughs> ช่วยจัดให้นะครับเนี่ย เมื่อตะกี้นี่มันมาถึงนี่นะ เด้อนะครับ ตอนนี้มีที่ให้เยอะแล้วนะครับ ใครจะบริจาคทุเรียนหรือถวายทุเรียนสัก 300-400 กิโลได้นะครับเนี่ย ลองกองมาแล้วนะครับ เด้อนะครับ พระนโมนะครับ นี่นะครับ นี่ลองกองนะครับ สวนคุณแม่เสนอ คุณโยมวิชุนะครับ นี่นะครับ นี่โยมทองธนพลนะครับ เด้อบอสุกนะครับ พร้อมด้วยทีมงานนะครับนี่
บ่เข้าบ่แม่น
บ่แม่นนางเฮาตินี่ติ สิได้ถ่ายออกเนาะ
ถ่าย
โอ้
ว่างไว้ก็ถ่ายไว้
ตัวใต้นั่น
เอาขึ้นมาก่อนตัวนี้แม่นของ
แม่นตัวนั้น
ของตัวใดสุมัง ของเฮาติ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ มัน นะครับ ผู้บริหารจัดการอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย จะวางไว้ตรงไหนนะครับ ว้าย คือเฮ็ดซะจังซี่เนาะ บัดนี้เนาะ มีหลักฐานแล้วนะครับเนี่ย กำลังชมอยู่นะครับ ผู้บริหารจัดการ มือคือสั่นเด้อเนาะนี่เนาะ เด้อ ได้เวลาเนาะ นี่นะครับ นี่ช่วยกันนะครับ นำไปเยอะๆ ไปถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ช่วยลดภาระทางกัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ถ้าได้เยอะจริงๆ นะครับ วัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะได้ถวายด้วยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาว่านะครับ ตั้งอกตั้งใจไว้นะครับ นะครับ ไปถึงวัดแล้วจะมีพิเศษหลายอย่างอยู่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน